สวัสดีครับนะครับ วันนี้มาดู บ่อปูนนะครับ วันนี้มาดูเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันไม่รีบนะครับวันนี้ค่อยๆมาเติมน้ำเรื่อยๆนะครับ เลยให้ดูไปก่อนนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับบ่อนี้เนี่ยผมว่าจะเอาถัง นะครับพร้อมฝาชีนะครับจะย้ายไปวงบ่อปูนนะครับ60 เซนนะครับ นี่ครับ คือจะย้ายไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับบ่อปูน60 เซนนะครับนี่ครับเตรียมไว้นะครับแช่น้ำทิ้งไว้นะครับ นี่ครับตะข่ายแล้วก็เตรียมไว้นี่ดินนะครับ อันนี้ผ้าพรมปูไก่ชนนะครับตัวเก่านะครับตัดทีนี้นะดินนี่ก็ขุดมาจากสระนะครับ เน้นนะครับย้ำนะครับต้องเป็นดินเหนียวเท่านั้นนะครับ ดินเหนียวเวลาปั้นดูนะมันจะเป็นก้อนนะครับ นี่ครับ นี่แล้วเนี่ยหมักหยวกกล้วยนะครับทิ้งไว้นะครับ นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับมานี่ถังนะครับพร้อมกับฝาชีนะเนี่ยผมยกมานะครับเพื่อจะมาแก้ไขนะครับ เนี่ยครับจะเดิมมันตรงนะครับเนี่ยมันตรงเลยผมเอาใบเลื่อยตัดเป็นแฉกสามเหลี่ยมนะครับแต่แฉกเพื่อให้ปลาไหลเข้าง่ายนะครับเวลาปลาไหลไข่เนี่ย ท่อมันจะเอียงนะครับเลยทำช่องไว้นะครับ เดี๋ยวได้เอาฝาชีออกก่อนนะครับ นะครับ สมมติว่าใส่ดินเต็มเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ทีนี้ก็เอาท่อ PVC มาวางนะครับ กดลงนะครับ เนี่ยต้องวางตำแหน่งนี้นะครับ เนี่ยตำแหน่งนี้นะครับออกเฉียงๆนะครับ คือไม่ได้วางตรงใกล้รูเกินไปนะครับไม่ได้วางนะครับต้องวางเฉียงๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ใส่ดินแล้วก็กดลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ดินก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวได้ใส่ดินก่อน นะครับดินครับนะเดี๋ยวใส่ก่อนเดี๋ยวผมจะยกทั้งกระสอบนะครับเทใส่ทั้งกระสอบนี่ครับหลังจากเทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเหมือนกันเลยครับ5ถังนะรวมทั้งหมด นะครับแล้วก็ PVC เนี่ยยาวคืบหนึ่งนะครับเนี่ยครับ เนี่ยรูช่องปลาไหลเข้านะครับเข้าตรงไปนะครับแล้วก็บิดแล้วก็หมุนไปให้มันอยู่เฉียงๆนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ เนี่ยเข้าแล้วก็เฉียงโค้งเข้าไปนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเนี่ย แล้วก็กดลงไปเลยครับ นี่ครับกดเลยครับ นี่ครับ กดไปเลยหลังจากกดท่วมแล้วครับเนี่ยท่อ PVC นะครับต้องเสมอกับถังนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะรอกดถังนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่ครับหลังจากกดเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ยน้ำก็ต้องถ่ายออกนะครับเนี่ยน้ำผมถ่ายออกแล้วก็เก็บเศษหยวกกล้วยทิ้งหมดเลยครับ นี่ครับ เก็บ ถ่ายน้ำออกแล้วก็เก็บเศษออกนะครับ นะครับ นะครับประมาณนี้ครับ เนี่ยดินเอามาเพิ่มนะครับเพราะเผื่อเวลาแช่น้ำดินมันจะยุบนะครับ หรือเอามาเติมนะครับนะเพราะว่าดินยังไงต้องเตรียมไว้ด้วยนะครับเพราะเวลาโดนน้ำมันจะอ่อนมันจะยุบตัวนะครับ นี่ครับ นะเดี๋ยวจะขออนุญาตยกวางนะครับ นี่ครับหลังจากวางเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ นี่ครับเนี่ยรูตรงข้างๆนะครับอันนี้น้ำล้นนะอยู่อีกข้างหนึ่งนะครับ เนี่ยน้ำล้นนะครับรูต้องเข้าข้างๆฝั่งนี้นะครับ ถ้ารูมันใกล้กันนะเนี่ยเวลาดินเวลาเปิดน้ำท้ายแล้วดินมันจะขวางนะครับตามใกล้กันนะ นี่ครับต้องออกเฉียงๆหน่อยนะครับ นี่ครับ เนี่ยต้องเติมน้ำแช่ไว้นะครับ นี่ครับเพราะว่าประมาณนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็หลังจากแช่น้ำเรียบร้อยแล้วผมก็เอาผ้าปูพรมไก่ชนนะครับเนี่ยครับตัวเก่าๆแล้วโป๊ะปิดไว้นะครับ แล้วก็เอาฝาชีมาวางไว้ก่อนนะครับเนี่ยครับประมาณนี้เหมือนกันหมดเลยครับ เนี่ยครับวางแล้วก็เติมน้ำถ้าเติมน้ำแช่ทิ้งไว้ 2-3 วันถ้ามันยุบแล้วก็ดินมาเพิ่มอีกนะครับนี่ครับ เอาดินมาเพิ่มนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ยเหมือนกันเลยครับ5 บ่อนะครับ นี่ครับ นะตะข่ายแล้วผมคลุมกันไว้นะครับกันใบไม้ร่วงหล่นใส่นะครับ นี่ครับหลังจาก3 วันผ่านไปผมก็เดินมาดูนะครับ นี่ครับใต้ต้นไม้นะครับหลังจากฝนตกหยุดนะครับ มันจะมีโปรยๆนิดๆเลยหยุดเลยผมก็เลยเดินมาดูนะครับ นี่ครับนะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวได้เปิดดูนะครับเปิดให้ท่านดูนะครับนะครับเนี่ย ที่ว่าแช่น้ำทิ้งไว้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวได้ยกฝาชีออกดูเนี่ยครับ นะ เดี๋ยวถ้าเปิดดูนะครับเนี่ย ครับที่ว่าแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณนี้นะครับ นะครับ ต้องแช่ทิ้งไว้ก่อนนะครับ นะครับ เลยกั้นไว้ก่อนเพราะปลาไหลยังไม่ปล่อยนะเลยถ้าปล่อยเรียบร้อยแล้วค่อยมามัดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับเนี่ยเขาว่าวงบ่อปูนแบบจิ๋วนะครับเพาะพันธุ์นะครับเพาะเอาลูกแบบจิ๋วนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับหลังจากผ่านไปแล้วยกออกนะครับนะ วันต่อไปนะที่ผ่านไปผมก็ถ่ายน้ำทิ้งนะครับ นี่ครับแล้วมาดูในรูในท่อ4 นิ้วเนี่ยมันจะมีรูนะครับนะเห็นไหมมีรูนะครับเวลาถ่ายน้ำก็ต้องแห้งด้วยนะครับเนี่ยครับแบบนี้ครับและท่อ PVC เนี่ยกันน้ำล้นผมก็ตั้งระดับไว้นะครับว่าเอาน้ำแค่ไหนนะครับนะครับผมก็ตั้งระดับไว้นะครับ นี่ครับเลยเสียบไปเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ นะเหมือนกันเลยครับเหมือนกัน5บ่อนะครับ นะครับ เนี่ยครับ เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยเหมือนกันนี่เรากำลังเติมน้ำอยู่นะครับ นะครับ เนี่ยเติมนะครับ นะครับเนี่ยมีรูให้สังเกตดูน้ำจะไหลออกมาด้วยนะครับตรงนี้นะครับให้สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยรูเข้านะครับ นะปลาไหลมันจะออกเขื่อนนะย้ำนะครับแบบเดิมนะครับเหมือนเดิม นะปลาไหลเข้าแล้วมันจะออกเฉียงโค้งเข้าไปนะครับ ออกมาแล้วก็โค้งเข้าไปนะครับเนี่ยครับเหมือนเดิมผมจะย้ำ วิธีปลาไหลเข้ามันจะออกโค้งๆนะครับ นี่ครับและสังเกตดูอีกทีเนี่ยครับ มีท่อ PVC นะมีน้ำไหลผ่านนะครับนี่ครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ นะครับ นั่นแหละ เนี่ยท่อสี่หุ่นเนี่ยผมก็ตั้งระดับไว้แล้วนะครับกันฝนตกอะไรน้ำล้นนะครับได้แค่นี้ครับตั้งระดับไว้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับวิธีสังเกตนะต้องดูน้ำท่อ PVC ไหลผ่านด้วยนะครับนี่ครับเดี๋ยวเติมน้ำทั้งหมด5บ่อนะครับ นะครับ นะครับ นะ เหมือนกันเลยทั้ง5บ่อนะครับ เนี่ยปลาไหลครับที่จะเอาคัดเอานะครับเนี่ย 8-9 เดือนนะครับ นะปลาไหลที่ดักมานะครับอันนี้เตรียมใช้ถังนะครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ8-9 เดือน ก็นานเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่ครับ เนี่ยผมว่าจะเลือกเอาเฉพาะตัวใหญ่สุดนะครับ เนี่ยครับหลังจากเลือกเรียบร้อยเนี่ยตะกร้าเนี่ยผมก็มาวางชั่งน้ำหนักดูนะครับ นะตะกร้าเนี่ยน้ำหนัก1ขีดนะครับนี่ครับ นะ1ขีดนะครับเพื่อทดสอบเดี๋ยวเอาปลาไหลมาวาง1ตัวนะครับเพื่อให้ท่านรู้ด้วยเนาะ นี่ครับ2ขีดครึ่งรวมทั้งตะกร้านะครับ ก็เท่ากับว่าปลาไหลเนี่ยตัวละ1ขีดครึ่งนะครับนี่ครับ เนี่ยปลาไหล1ขีดครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยปลาไหลนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยจะปล่อยกัดว่าจะปล่อยบอลละ3ตัวนะครับ นะครับ นะ เพราะปลาไหลชุดนี้มันกินอาหารแล้วนะครับ เลี้ยงมันตั้งแต่เล็กนะครับตั้งแต่นิ้วก้อยนะครับมันกินอาหารแล้วนะครับ เนี่ย ก็นานเหมือนกันนะครับ7 8 9 เดือนกว่าจะได้โตเนี่ยผมดูก็ดูไม่ยากนะผมก็ไม่ได้เน้นอะไรมากนะผมจะเน้นแบบป้อมๆสั้นๆนะครับ นี่ครับประมาณนี้แต่ตัวต้องเท่ากันนะครับ นะครับ จับแล้วมันจะแน่นเนื้อมันจะแน่นนะครับนะครับเหมือนกันเลยครับ เหมือนกันตัวต้องเท่ากันนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมไม่ได้เลือกตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมตัวโน้นก็3 6ตัวอีกถังหนึ่งก็3ตัวนะเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตไปปล่อยนะก่อนนะครับ นะครับ นะไปปล่อยแล้วบ่อละ3ตัวนะครับ นะครับ นะครับ นะปล่อยไปก่อนนะครับ นะครับ นี่ครับหลังจากปล่อยเรียบร้อยแล้วผมก็มัด เนี่ยเอาสายรัด cable tie นะครับ มารัดนะเนี่ยครับรัด เป็นจุดๆนะม้วนๆนะครับซื้อมาซองละ17 บาทนะครับ นะครับ แต่อย่าลืมเอาให้สาย เชือกมารัดตรงนี้ด้วยนะครับนะครับรัดด้วยนะอันนี้เหมือนกันเลยครับเหมือนกันทุกบ่อนะครับ รัดด้วยเพื่อหนีออกนะครับช่วงฝนตกนะครับ อันนี้ช่องให้อาหารนะครับ นะช่องให้อาหาร นี่ครับ นี่แหละประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับ บ่อจิ๋วนะครับแบบจิ๋วนะเนี่ยใต้ต้นไม้อาจจะเงียบๆนะครับ ถ้าเดือนสิงหากันยาเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่วางนะครับ นู่นคงจะรอปีหน้านะครับ เนี่ยเลยอันนี้ผมทำให้ท่านเป็นแบบตัวอย่างให้ท่านดูนะครับ เนี่ยเลยนะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านดูเรื่อยๆนะครับ สิงหากันยานะครับว่ามันจะวางไข่ให้เราหรือเปล่าไม่รู้นะ ทดสอบนะครับบ่อจิ๋วนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมาตลอดนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ